เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมได้มีโอกาสต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมจากจังหวัดนครสวรรค์อำเภอสุมแสงมาฟ้อนมารำถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระบรมธาตุในวันนี้ถวายเครื่องไทยธรรมถวายจตุปัจจัยดูแลพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมช่วยพระครูเป็นบุญอย่างยิ่งที่ถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนากับคณะอำเภอชุมแสงนครสวรรค์ในเช้าวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ อิมานิ มยังพันเต ไทยธรรมานิ จตุปัจจยานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ไทยธรรมานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาโต ตัมหากังทีคารตัง หิตายะ สุขายะ พันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กล่าวนามไปแล้ว ได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งเครื่องไทยธรรม พร้อมจตุปัจจัย ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เนื่องในโอกาส วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาส มีเวลา มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอสิ่งขอ
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ตระกูลวงวาน
ตระกูลวงวาน
สายบุญสายกุศล
สายบุญสาย
กัลยาณมิตร
กัลยาณ
ทุกท่านทุกคน
ทุกท่าน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
เจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็ง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่ง
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิก
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์
อีกประการหนึ่ง
อีกประการ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้
และในขณะ
ไป ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตลอดถึง
ตลอด
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรม
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้ะเพื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยนะจ๊ะเชิญจ้ะ เชิญว่าตาม หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบ
ขอเดชอำนาจ
ขอเดช
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่ง
ในสากลโลก
ในสาก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่ง
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มีหูแก้ว
มีฤทธาศักดาเดช
มีฤทธา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่เฝ้ เฝ้าพิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม จงนำข่าวสาร การกุศล ไปบอกข่าว ให้ท่านที่กล่าวนามไปแล้วนั้น
ให้ท่านที่กล่าวนามไปแล้วนั้น
ได้รับรู้รับทราบ
ได้รับรู้รับ
และมารับอนุโมทนา
และมารับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ซึ่งบุญกุศลผล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ได้ตั้งใจ
ในขณะนี้ หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้
ลำบากเข็ญใจ
ลำบาก
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอ
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความ
ขอให้มีความสุข
ขอให้มี
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่ง
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมด
อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ได้กระทำบำเพ็ญ
ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
และกำลังบำเพ็ญ
ในขณะนี้ มีถวายเครื่องไทยธรรม
มีถวายเครื่องไทยธรรม
ถวายจตุปัจจัย เพื่อทนุบำรุง พระพุทธศาสนา บูรณปฏิสังขรณ์ เจดีย์พระธาตุพนม ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพล ชำระหนี้สงฆ์ และทุนการศึกษา ของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนมในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญา
ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง ได้แก่ความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีศรัทธา จะได้ลำบูชา พระบรมธาตุเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นนางฟ้าในวันนี้และผู้มาร่วมงานเป็นคณะจากนครสวรรค์ในวันนี้จงหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็นเวรภัย หายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี เคราะห์วันขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หาย หายรับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว ไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชน จะพึงได้ จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววัน ฉับพลันทันด่วนฉับพลันทันด่วนฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดสาธุตั้งใจได้เสกคาถาเพิ่มให้ สามครั้ง เอาคาถาไปว่าตาม นอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด อำเภอท่าตะโกงด้วยนี่ อำเภอท่าตะโกงไหม เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก อำเภอสุมแสงนครสวรรค์ มาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ วันพฤหัสบดี ที่ 30 ตุลาคม 2568 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อาราธนานิมนต์ ประสานงานจากคุณโยมวิเชียร ที่เคยมาเป็นประจำ เพื่อให้ต้อนรับ คณะนี้ในวันนี้พระครูนำถวายเครื่องไทยธรรม นำถวายจตุปัจจัยได้เจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร กับวัฒนสูตร ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้ฟังได้เห็นเป็นบุญตา ได้เจรจาเป็นบุญปากได้ปฏิบัติอุปถากเป็นบุญใจ พระครูนำถวายและเจริญพุทธมนต์ตั้งแต่ต้นจนจบผ่านไปแล้วเวลาพอประมาณไม่ติดไม่ขัดแม้แต่นิดเดียวกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน ฟังออกอย่างพ่อนี่นัวนี่
บ่ออกค่ะ
บ่เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์ เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า
ใจให้สะอาด
ทำใจให้ขาวเวลาเพล
ใจให้ขาวเวลา
ทำใจให้เย็นเวลาค่ำ
ใจให้เย็นเวลา
ทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน
ใจให้ชุ่มฉ่ำเวลา
ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ
ใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ
ตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัด
ขอจงตั้งใจ
ขอจง
ตั้งตัวตั้งตน
ตั้งตัว
ตั้งตนตั้งมั่น
ตั้งตน
ฝึกฝนใฝ่ฝัน
ฝึกฝน
ฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะ จ่อจิตจ่อใจ ส่งเสริมสอดไส้ สวมใส่ศีลธรรม ศีลส่งทำให้สูง
ศีลส่งทำให้
ศีลปรุงทำให้สวย
ศีลปรุงทำให้สวย
ศีลนำทำให้รวย
ศีลนำทำให้รวย
ศีลช่วยทำให้รอด
ช่วยทำให้รอด
วัดจะดี มีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัด ดัดนิสัยบ้านกับวัด ผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง อันแมวดี หมาดีมีคนรักเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงไว้ในเคหาเป็นคนดี ย่อมไม่จนคนเมตตามันอุตส่าห์สร้างดีไว้ ให้คนปองสาธุ มาถวายเครื่องไทยธรรมด้วยกัน ถวายจตุปัจจัยด้วยกันมาทั้งหมดเลยมาจับด้วยกัน เชิญจ้า มาเลย สบายสบาย ออกรถกี่โมงเมื่อวานนี้หรือว่าวันนี้2 ทุ่มเมื่อคืนนี้มาถึง6 โมงเช้าพอดีพ่อครูฉันเช้าอยู่ ก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรหรอกเนาะสบาย สาธุ9 ครั้งครั้งที่9อนุโมทามิดังๆสาธุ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 อนุโมทามิ ปล่อยมือ รับพรทีนี้ ที่กรวดน้ำอยู่นู่นเด้อนายกมาเป็นกล่องเลยนะ ปาริปุเรติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสเมจตุสเพปุเรตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติราโสยถาอายัญจะโคตกินาเอนาสังฆวิโสจิติตาตจิโตเปตานุโปชานาโมตายาลาภลัญชาปิโกนามนุปตินะตุเมปุญญังปสุตังอนัปกันติโสอัตระโทสุขิโตวิรุณโหมุตตสาสเนอโรโคสุขิโตมหิสหสเปยาติปิสาอัตระทาสุขิตาวิรุณหมุตตสาสเนอโรคาสุขิตามหิสหสเปยาติปิเตอัตระทาสุขิตาวิรุณหมุตตสาสเนอโรคาสุขิตามุตตสหสเปยาติปิพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมคปรโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาสันตุสัพพทาเอเตสัจจาอนุภาเวนัสสัพพทุขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสันตุสัพพทาอายุโทปะโทติโรวันโทปฏิภาณโทสุขสัทธาตาเมตาเวสุขังโสติกัจจติอายุงตตวะพลังวันนังสุขัจปฏิภาณโทติกายุยสวะโหติยตายตุปปัจจเตติภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสติภวตุเตได้อำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิดไหว้พระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท ผู้ทนุบำรุง พระพุทธศาสนา มาจากอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ได้มีโอกาส มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนม เพื่อขอศีลขอพร ในวันนี้ได้ถวายเครื่องไทยธรรม ยารักษาโรคและทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และได้มีศรัทธา และได้รำบูชา พระบรมธาตุบูชาพญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม หน้าลานพระบรมธาตุในวันนี้จึงถือโอกาส ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ไว้ก่อนด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนา และหาเจตนาไม่ได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัว ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจน เข็นใจ ด้อยทรัพย์ อับปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดีจะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็นเวรภัย หายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หาย หายลับกลับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้ว ให้เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชน จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันฉับพลันทันด่วนจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอากราบ เป็นตังหมดนั่นเอง เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 ได้มีโอกาสต้อนรับคณะสายบุญสายกุศลจากอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์มารำบูชาพระธาตุพนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในเช้าวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนใกล้ไกลได้ร่วมอนุโมทนาสาธุ โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ อนุโมทามิ